ข้อสองเป็นข้อสองหลักเลยข้อนี้แพงมาก คนไม่ได้อยากจะได้ความรู้จากคุณอย่างเดียว เขาต้องการ entertainment จากคุณด้วย มันต้องมาคู่กันทั้งการให้ความรู้อะไรบางอย่างกับการ entertain เขา เพราะว่าคุณอยู่หน้าจอค่ะ บางคนจะมาสอน อยากจะมาเป็นครู อยากจะสอน อยากจะเปิดคอร์สออนไลน์ อยากจะเปิด training แต่ว่ามาถึงเนี่ยจะทำแบบมันดูจริงจังมากเลย อันนั้นมันอารมณ์เรียนในมหาลัย อารมณ์เรียนในโรงเรียนกวดวิชา มันไม่ใช่อารมณ์ของการเรียนออนไลน์ การเรียนการสอนในออนไลน์ คนต้องการทั้งความรู้และต้องการทั้ง entertain ความรู้กับ entertainment ต้องมาคู่กัน เข้าใจตรงนี้ยังส่วนประกอบเนี้ยมันเป็นส่วนประกอบผสมที่คุณต้องทำให้มันดี คนถึงจะดูคุณ อย่างยกตัวอย่างให้ฟัง ครูคนนี้ไม่เคยมาเต้นหรอก หน้าจอเนี่ยครูจะแนะนำวิธีที่ไม่ต้องลงทุนสูง entertain เขาด้วยความสวย แค่คุณสวย entertainment เนี่ยมันคือการทำให้คนอารมณ์ดีทำให้คน happy ทำให้คนมีความสุข เวลาคุณดูสวยออกหน้ากล้องอ่ะเขาดูคุณแล้วเขาจะเพลิน